โอ้โห
อืม
สองหนุ่มพี่น้องเอา โอ้โห เอาถอดถอดถอด โอ้ยสวยสวย ไม่ต้องคุดเลยเนาะโพนนี่เนาะโอ้ยสวยสวย นั่นสวยมาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
ครับ เพิ่งวางโทรศัพท์จากน้องนะพี่น้อง น้องโทรบอกเห็ดคนหลวงออก เดี๋ยวป้าต้อมจะพาไปดู ว่าออกหลายออกน้อย วันนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดวันที่สิบห้าวันพุธ
ตอนหัวเช้าไปขุดไอ้เห็ดโคนหลวงดอกกำลังถอดนะป้าต้อมแต่ขุดยากยากเลย
จ้า โคตรยาก แต่ก็เลยมาแกงให้พี่น้องกับหน่อไม้เนาะ
จ้าพาลูกพาหลาน เอ้ยพาลูกพาน้องไปแกงไปหาหน่อไม้มาแกงจ้ะพี่น้องตอนเที่ยง
ให้ลูกน้อง อืม
ไป
ไป
ไปชมกัน ดีจ้ะพี่น้องพามาชมเห็ด เห็ดโคนหรือเห็ดปวกเนาะพี่น้องนะจ๊ะเนาะหรือเห็ดโคนหลวงจ้า
ตอมเขาทำทาเร่งใส่มือ
สวยๆขนาดนั้นจ้ะพี่น้อง เอา โอ้โห
จังลูกจังนะ
อืม
สองหนุ่มพี่น้องเอา
เออ
เอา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 
โอ้นี่
อืม
ความยาวสวยมาก
ความยาว
โอ้โห
อืม
เอาถอดถอดถอด ถอดได้ถอดเลยไม่ต้องคุดเลย
โอ้ย
<laughs>
แล้วไพ่ยกยกยก
แม่นต้องใจเย็นๆนาน ขึ้นมา นั่นเลย
อืม
ไม่ขึ้นเลยวะ
พอขึ้นแล้วคุดแบบนี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขุดว่า
บอลนี่ดอกดอกดอกด้วยสิขึ้น
แต่ว่าเนี่ยดอกว่ามันรวมๆมัน
อืม
ความ
นี่
คืน
งามจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้
ดอกนี้ขึ้นนี่
โยกรวมๆค่ะมันแน่น
ย
นี่ดอกจะขึ้น
จะถอน
นะ
อืม
สวยดีนะแบบนั้น
อ่าขึ้นหาอยู่หมอต้องไปว่า
เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
อืมไม่ไม่ต้องยกดอกดอกที่ว่าปุ่มๆนั่งนักกันวิทย์ไป
ไม่มันรวมดินมัน
อืม เบิ่ง
อืม
รวมๆ
คนถอนเอาถอนเอาจ้ะพี่น้องคนนะ ปาด อื
อืม
มลั่นดังคุดนะบ่ต้องเอ้ย
อืมขึ้นแล้วพี่ลุงขึ้นแล้วพี่ลุง
อืมสวยฮะน่ะ
อืม
แล้วไพ่ใส่ให้เขาเบิ่งในติล่ะ
นั่นน่ะหนู
มัน
ได้
จ้องอยู่
กำลังขึ้น
หลายดอก
สวยสวย
อ๋อคือบอกขึ้นวะ
นั่นสวย
นี่นะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นโอ
นี่ขึ้นแล้วนี่
้ยรุดอยู่ตัวโก่งนะจ๊ะพี่น้อง
เจ้านี่ อืม
ให้เขาถ่ายเอา
ถึงแล้วนี่พี่ดอกอืม
เอา <laughs> กำลังลุ้นเลย่
นี
ป้าดอกเท่าไข่ห่านเลยได้เนี่ย
เอ้ยบ่ไกล บ่ไกลบ่ลุ่นน้ำโอ้ยปวก
เท่าไข่ไอไข่เป็ดเนาะ สวยมากบ่ต้องเลย
สุดยอด
สุดยอดจ้ะพี่น้อง โอ้ยสวยสวย
นี่นะคือ
บ่ต้องคุดเลยเนาะโพนนี่เนาะโอ้ยสวยสวย
อืม
นั่นสวยมากเลยนั่น ว้าวสวย โอ้โหโอ้โห
น้ำไฟกับมันน้ำไฟกับมัน
สวยสวยถอดแบบมันมือเลยเนาะโพนนี่เนาะ
สวยสวยสวย สุดยอดจริงๆอะ
อืม อืม มันมาขึ้นดอกดอกไม่ไม่ขึ้นข่อยวากันเดี๋ยวไป ดอกขึ้นก่อน อืมไม่ขึ้นแล้วปัน้
ขาดแล ว
ไม่ขึ้นแล้วพี่ต้อมขุดแล้ว
คุดเปล่านัดเอ้ย
ขุดแล้วขุดแล้วพี่ต้อมไหม
คนละ
เสียดายของเลยได้เนาะ
โย
<laughs> เสียมตีหัวเดี๋ยวได้โอ้สวยน่ะเลย อืม
ทาไหม
โอ้สวยสวยสวยหนูน่ะขึ้นทุกอันทุกดอกเลยของเจป่ะน่ะ
อืมพี่ต้อม
อืม
ดอกไม่ขึ้นดอกไม่ขึ้นมาตั้งใส่กัน
ดอก
อืม
ตอนนี้ดินแข้งแล้วเหรอจ๊ะ
สวยสวย
สวย
จ้า
อืมไม่ขึ้นมาคูเลยเนี่ย
อืมขึ้นขึ้นคู่เลยสวย
อืม
สวยมากสวยมาก
โอ้ยนี่นะบ่เอาทีนี่
โอ้ เอาอยู่
บาง
โอ
เอาอยู่
ขึ้นบางดอกก็ขึ้นได้พี่ฟ้า
้ เสียบเลย
อืม
ฮะ ตอนนี้ ขุดเร็วหน่อยถอนเอาอย่างเดียว
ถอดนี่เดียว
อืม
ตอนนี้เดียว
ดินแข้งเลยฟังนี่
แข็งแล้วเอาไว้นั่นนะเจ๊เดี๋ยวให้เขาคุด
จะได้นะ
จ้าเสียดายของ
อะดิ
สวยสวย
อืม
เปิดหน้า
เพิ่งจะพี่น้องเกือบเต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้า ขายาวมากปุ่นนะความสวย
สุดยอด
ตอนนี้
เอา
ดอกดอกสักดอกกันปะ
ตั้งไว้นั่นนะเจ๊เอ้ยไว้เขาอันคุด
เอาพี่ต้อม
สวย
เอาซับดอกมันน่ะ
อืม เอาดอกแล้วไปนะ เห็นไหมพี่ต้อม
อืม
เอา
อืมเสียดายของขนาดเลย
อืม
<laughs> ขาอวบมันน่ะเนาะ <laughs> ยัง แข็งกว่าทางอ่ะ
อืมหนูมันกินแล้ว
ขี่หินเฮได้
กินแน่ <laughs> กินแน่
โอ้ยยังไปขุดเอาอยู่นั่นน่ะขาดขาด
จะได้ขนาดเนาะค่ะ
อืม
ปาดหินแห่
กินแห่บอก
ตอบมันต้องขืนแน่ดอก
ลองเบิ่ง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 
บ่ขึ้นดอก
อยากรู้ต้องลอง
นั่น
อืม
เสียดายขนาดเลย
เอาแล้วกี่หินแฮเอาขุดเสียมดูขุดมาดูเอา
คุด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 
โทรหาไม่โคตรว่ะ
เอาไม่คมขุดหรอก
อืม
อยากให้มันโคมาคุดเลยมันปะ
นี่ดอกงาม
สวยขนาดเลย
เก็บเต็มเลยกัน
เฮาว่าปวกคุณงามมากปวกนี่แฮงงามเนาะ
งามในปวกนี่ให้งาม
เป็นงามกว่าหมู
ๆอืม
อ๋อต้อง
อืม
ไม่ต้องสุดแล้ว
พากันถอดจนมันมือเนาะเมื่อกี้นี่
อืม
อันนี้ขุดจนมือแตกอันนี้
อย่าไปมันเนียนอย่าไปถอนนะเสียดายนะมันขามันใหญ่
ได้ปะ สวยสวย
แต่ว่าถ้าคนตกมันไม่อยากช่วยนิดนะ
ไม่สวยไม่สวย
ไม่ช่วยมันเด้ง
พอบ่าวต้อมคุดเลย อย่าถอนอย่าถอน
มือแตกแล้วอืม
เสียดายขานะโอ้โหเนี่ยสวยนี่สวย
ไกลค่าโทรศัพท์แต่คึกแล้ว
เอาดิเนาะที่ข้านดึงมันงาม
แม่นอยู่สวยเนาะ
อืม
ในดอกมันตบมันนั่นน่ะนั่นน่ะ
ยังไม่ทัน
นั่นน่ะ
โดนอันนั้นกัดปวกกัดแล้ว
หมดทันแล้ว
บ่ทันแล้ว
ปวกกัดปวกกินแล้วเนี่ยไดโผล่บวิดบ่
โอ้โหพิษเทียมแล้วสับ
ดังก๊อกแล้ว
โอ้เหลือ
ดังก๊อกแล้ว
งัดโลด
ดังก๊อกแล้ว
โอ้ยบอกไก่
ไม่มันเป็น
สวย
ออกไปนี่อะไรไก่
บ่ออกบ่ออก
โอ้นี่พี่ต้องขึ้นแล้ว
บอกแล้วนะ
มาดิ
เห็นพอเพชรจังกัน
ไหนช่องลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้อมเดี๋ยว
บ่ไปยุ่งพอ
ไปยุ่งในเอามือเราลูกมันเดี๋ยวคุยคุย
นี่ได้ ลากเอา ลากหัวเรื่องเอา
คือบ่เว้าหยอกเอาไม่
มีได้นะฟาดหัวได้นะเสีย
ก็นั่นน่ะเชี่ยวไปเชี่ยวมาอยู่ ของใจว่าไก่
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปขึ้นแล้วพี่ท็อป
เดี๋ยว
ยังกับ
เอาแยกกลับ
กำลังทางนี่อยู่
เอาเอาเอา
สวยสวย
หมดเลย
อืม
มาหมดเลย
เอาเอาแข่งกันอยู่นั่นแหละเอาเข้าไป เอาโอ้ยหักซ้
คักซ้ำมันเผาแล้วดอก
ำนานเห็นไหม พอทีนี้
ดอกกัน
พุทธคือเก่า
โอ้โต
ลวกทำส้มตำมันส้มตำ
เสียมาก
ก็ร้อยจัง
อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
ลองดู อร่อย
ลองได้เลย
ไม่ต้องทำส้มตำ
เอาดอก
ตำใส่เครื่องเหมือนตำส้มตำนี่แหละค่ะอร่อยมาก
เลย
ต้องต้องต้อง
เออ
แผนเข้าใจไหม
เออถูกต้องไอ้นี่
เอาไก่ลงในติ๊กต็อกนั่นเด้อ
ลง YouTube เลยแล้ว
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อืม
สะออนขนาดเลยโพนเนี่ย
เอาไก่
หลุดขึ้นหลุดขึ้น
รับผิดชอบเลย
โอ้เสียมาก
เอา ไป บอกให้เมียเข้าไปติดตามเลยนะ ใน YouTube เลยนะ เองเองเองเข้าไปดูเรานะ เราขุดเห็ดอยู่ นะ เออบอกมันแบบนั้นนะ เอาจริง
บ่เดี๋ยวมันเอาเฮ็ดทำเท่าโทรศัพท์มันเองคอยเมียมันแล
อืมแล้วต้อง
ได้ไหม โอ้โหคิดว่าได้ขา คิดว่าได้ขานั่นนะ
คนเล่นโทรศัพท์กับเล่นยางขามาก
อะไรก็มีมัดเลยเด้
เลยมุก
นึกว่าได้ขายาวเลย
สายยองอยู่ติ
โอ้ย ขาดแล้ว อันไหน
ไม่ บอก ไม่รู้อันไหน
นั่นเนี่ย
งงเอออันนี้เลย อืม
เออ
เลยงั้นพี่พายเดินเดี๋ยวมา
ไอ้หมูนี่เดินไปไปตึ้งได้ไม่รู้ ไอ้หมูพวกนั่ง
ไอ้น้องนี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ซอยงู
อ๋อโอ้อยู่ที่หัวโค้งนู้น
อืม
โอ้
สวยสวย
ตัดตอนเราทำเฮ็ดอันนี้ อยู่ได้สักปีไหมก็ออกก็
ซึ่งไปอยู่ตรงนู้นชาวบ้าน
ไม่ค่ะ <laughs> อยู่บ้านเท่าแก่ค่ะ อยู่บ้านในหัวนกอยู่เจ็ดแปดปี สวยสวย
ขาบ่ยาวสิดอกบ่ต้องมาจากคิ้ว
ยา
<laughs>
ขามันสั่น
วไปเลยอ่า
เหลือสามดอกสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆด้วยจ้าโพดนี่
กลับมาบ่ได้กลับบ้านแล้วมัน
ได้บ่ได้ทั้งขาบ่ อืม
ขา
ทางพ่นผดง่ายเนาะถอนง่ายๆในถอนหลักเล็กเนาะหลายคนซอยกันถอนเนาะ
มึงให้มันพบไปเยอะๆนี่ไก่ มึงนึกแลบเมนูแก่คนกี่คนแล้ว
โอ้เจ็บ
ลูกเบาแล้ว
สิบโลแล้วนี่
นี่จ้ะเหลือดอกสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง สวยไหมนั่นได้ทางขาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปสรุปผลงานของเราจ้า นี่จ้ะพี่น้องสรุปผลงานของเราจ้า โอ้โพนนี้น่าจะได้สักสองโลกว่าด้วยจ้ะพี่น้อง สวยมากจ้าโพนนี่จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า